วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องวิธีการจัดการขยะในบ้านให้เกิดประโยชน์
คุณหมอทำยังไงคะเนี่ย
เอาก็คือ ขว
ค่ะ
ดแก้วขวดพลาสติกทุกอย่างเลยแยกหมดเลยแก้วส่วนแก้วพลาสติกส่วนพลาสติกกระดาษส่วนกระดาษ
อืม
หนังสือพิมพ์แล้วก็ที่สำคัญคือ เราจะมีถังเล็กๆสีแดงไว้ใส่ถ่านไฟฉาย
ค่ะขยะอันตราย
ขยะที่เป็นอันตรายที่เป็นพิษทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
แยกไว้ต่างหากขยะในครัวเรือนเราก็แยกหมดปรากฏว่าพอแยกเสร็จนะ แทบไม่เหลือขยะต้องทิ้งในแต่ละวันเลยโดยเฉพาะขยะสดเนี่ยขยะสดพวกนี้มีค่ามากนะเพราะว่าผมจะเอามาทำดินผมเพิ่งรู้เลยว่าดินเนี่ยนะเกิดขึ้นจากการย่อยสลายของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย
เป็นดินที่บ้านคุณหมอ ทับถมกันไป
ถ้ามันอยู่ในดินนะอย่างนี้นะ ถ้าฝังดินนะไม่ถึง3 อาทิตย์มันจะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
พวกอินทรีย์วัตถุหลายเนี่ยปลูกอะไรก็งามผมก็จะใส่ในวงดิน
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่งามมากค่ะคุณผู้ชม
watercress งามมากเลยนะนี่กินได้เลยนะสดๆเลยนะเนี่ยกินได้หมดเลยนะโอ้อร่อยมาก
ค่ะ ปลอดสาร
กินไม่ทัน เลี้ยงไก่ ฮะ
<laughs>
อันนี้ด้วยนะเนี่ย
น้ำเต้า
น้ำเต้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มีน้ำเต้าอยู่บนต้นเนี่ยประมาณสัก10 กว่าลูกกินไม่หวาดไหวเลย
เห็นแบบนี้คุณหมอเห็นแบบนี้เหมือนไปซื้อที่ตลาดมาเลยนะ
โอ้นี่เพิ่งตัดมาขั้วยังไม่แห้งเลยนะ
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมที่ตลาดมีอะไรที่บ้านคุณหมอพรเทพมีทุกอย่าง <laughs> ค่ะ
ปลูกหมดเลยครับเม็ดมันโรยขึ้นหมด ทีนี้เดี๋ยวถ้าสนใจอยากจะทำเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยนะ
อืม
วิธีการง่ายที่สุดเลย
ค่ะ
พวกนี้อย่าทิ้งอย่าทิ้งนี่รวมทั้งเปลือกไข่เลยนะไม่ทิ้งนะ
ค่ะ
ก็หากระถางมาลูกหนึ่งขนาดพอเหมาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเศษใบไม้ใบหญ้ารองพื้นก่อนใส่ไปรองล่างเพื่อไม่ให้มันทะลุนะ
นี่ก่อน โอ้ ค่ะ
เสร็จแล้วง่ายนิดเดียวเลยมีอะไรใส่หมด
อ่า
มีอะไรใส่หมดใส่ลงไป
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยนะเปลือกไข่เมื่อเช้านี้ไข่ที่บ้านผมไก่ที่บ้านผมก็เลี้ยงไก่โดยใช้ ผักที่เราปลูกจากเปลือกไข่
หมุนเวียนกันมา
แล้วก็ใส่ไปเลยครับขยำใส่ไปเลย
ค่ะ นี่
ตรงนี้ก็เพิ่มแคลเซียมให้กับดินนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ยังไงต่อคะคุณหมอ
ไม่มีอะไรเลยเอาดินโรย
นี่นะคะ
ดินเราที่เอามาเนี่ยโรยเลยครับโรยไปเลย
นี่
โรยบางๆก็ดินเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียที่เราจะลงไปกิน
เหมือนใบย่อย
จะไปกินพวกนี้นะย่อยสลายแล้วเราก็ทิ้งมันไว้นะ ถ้าให้มันเร็วก็ต้องปล่อยไว้ที่ร้อนๆที่มีใกล้ๆแดดหน่อย
ต้องปิดฝาไหมคะ
ไม่ต้องปิดอะ
เปิดไว้อย่างนี้เลย
เปิดไว้อย่างนี้ฝนตกใส่ก็ทั้งมันไม่ต้องสนใจมันนะ
ค่ะ ให้เป็นธรรมชาติ
ทำเป็นลืมๆมาเลยธรรมชาติ ภายในเวลาไม่ถึงเดือนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผมขุดมาจากถังที่เมื่อเช้านี้
อันนี้ คุณผู้ชมมีเปลือกไข่ด้วยค่ะ
นี่เปลือกไข่นะ มีเปลือกไข่นะมีกลิ่นไหมเนี่ยไม่มีกลิ่นเลย
ด้านนี้นะคะคุณหมอ
อันนี้ เวลาเราตัดต้นไม้ที่บ้านเนี่ย ผมไปซื้อไอ้ตะข่ายพลาสติกที่เป็นรู
อืม
ที่ใช้ล้อมรั้วล้อมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอามาล้อมเป็นสี่เหลี่ยม2 คูณ 2 เมตร 1.5 เมตรคูณ 1.5 เมตรแล้วไอ้พวกนี้โรยโยนลงไปเลย มีอะไรโยนลงไปหมดเลยใบไม้ใบหญ้ากิ่งไม้เล็กๆโยนลงไปหมดเลย
อืม
แล้วก็โรยด้วยดินกับปุ๋ยคอก
อ๋อ
ไม่ต้องโรยเยอะนะแล้วก็รดน้ำมันเดินผ่านไปก็รดมันทีนึง
ค่ะ
ถ้ามันอยู่กลางแจ้งเดี๋ยวฝนตกมันก็ลงไป
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้นะประมาณเดือนเศษๆมันจะกลายเป็นดินอย่างนี้นะครับดินอย่างนี้เลย
อืม มันละเอียดอย่างงี้เลยเหรอคะคุณหมออ๋อ
ละเอียดอย่างนี้เลยเนี่ยละเอียดอย่างนี้เลยเนี่ยนี่ยังมีกิ่งไม้อยู่นะใบไม้ใบหญ้าเนี่ย
ค่ะ ยังมีเศษเล็กๆนะคะคุณผู้ชมอืม
เศษเล็กๆเลย แล้วที่สำคัญคือ ในนี้มีไข่ไส้เดือนด้วย
ค่ะ
ไส้เดือนมันจะมานะเนี่ย
มาเอง
มาเองเลยมันมากินใบไม้แล้วมันก็กลายเป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นหัวปุ๋ย ไว้ใส่ ทำให้ดินร่วนซุย
ค่ะคุณหมอ
มนุษย์เราสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็มาจากดินแล้วก็กลับสู่ดิน
อืม
ดินจึงเป็นพื้นฐานของทุกอย่าง
ค่ะ
ดินเนี่ยจึงเป็นชีวิตที่เราคาดไม่ถึงว่ามัน มาได้ไงไปยังไงก็สุดท้ายก็คือเราก็ต้องกลับไปสู่พื้นฐาน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เห็นเลยนะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาสารเคมีเลย
อืม
ชีวิตเราก็จะอยู่ห่างไกลจากโรคภัยทั้งหลายโดยเฉพาะ โรคที่อักเสบบ่อยๆ
ค่ะ
ลองโควิด
อืม
หรือมาจากเชื้อที่เป็นทำให้เชื้อโรคต่างๆแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการไม่อยู่กับธรรมชาติทั้งสิ้นครับ
อืมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี